สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ พรรคประชาชนเร่งจนเครื่องรวน เสี่ยงดับกลางทางอีกรอบ ทั้งอาการและอารมณ์ของพรรคประชาชนในเวลานี้ ไม่รู้ว่าจะต้องจับจ้องไปที่ไหนก่อนกัน เพราะหากพิจารณากันถึงอาการก็ต้องบอกว่าหนักเอาการเหมือนกัน เพราะกลายเป็นว่าเวลานี้กำลังมีความเสี่ยงกับการทำผิดกฎหมายเสียเองจากกรณีการเก็บข้อมูลเลเซอร์ ไอ ดี รวมไปถึงการถูกเปิดโปงเรื่องการทำสงครามข่าวสารหรือ ไอ โอ กรณีเชื่อมโยงกับบริษัทสเปกเตอร์ซี จนกลายเป็นว่ามีความเสี่ยงกับการถูกยุบพรรคอีกรอบหรือไม่ ที่น่าสนใจก็คือการเคลื่อนไหวของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนักกฎหมายให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคการเมืองเก็บข้อมูลเลเซอร์ ไอ ดี จากผู้ที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรค อาจส่งผลทำให้ข้อมูลของประชาชนรั่วไหลหรือไม่ว่า ถ้าเราไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคแล้วถ้าพรรคการเมืองขอเก็บเลเซอร์ ไอ ดี แล้วเราให้ก็จะเป็นความยินยอมทั้งสองฝ่าย คนไม่รู้ก็จะไปบอกว่าเรื่องนี้ไปยินยอมกันได้หรือไม่ต้องดูว่ากฎหมายครอบคลุมถึงเรื่องนี้หรือเปล่า อย่างถ้าไปที่ธนาคารเขาจะต้องนำบัตรประชาชนของเราไปเสียบเพื่อยืนยันตัวตนการที่บุคคลที่สามบอกว่าเขาจะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้เราพิสูจน์ได้หรือไม่ เวลาขึ้นศาลในหลายๆคดีศาลอาจจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นการคาดเดาหรือคาดการณ์ เมื่อถามว่ามีคนไปเชื่อมโยงกับกรณีบาร์โค้ด ที่อยู่บนบัตรเลือกตั้ง ว่าอาจจะทำให้ความลับรั่วไหลหรือไม่ นายเรืองไกรกล่าวว่า think too much คิดมากไป ส่วนมุมมองกรณีบริษัทสเปกเตอร์ซีของพรรคประชาชน นายเรืองไกรกล่าวว่าเรื่องนี้มีมุมที่น่าสนใจซึ่งนางสาวพรรณิกาวานิชอดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ให้ข้อมูลเยอะไปหน่อย อาจจะมีผลย้อนเข้าตัวได้ ซึ่งตนกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ ยังไม่เห็นข้อเท็จจริงว่าพรรคการเมืองไปถือหุ้นบริษัทสเปกเตอร์ซีหรือไม่ ซึ่งถ้าพรรคประชาชนไปถือหุ้นบริษัทดังกล่าวก็จะเข้าข่ายยุบพรรคซึ่งจะเป็นข้อห้ามให้พรรคการเมืองประกอบธุรกิจ การพยายามแก้ต่างการไปคลุมผ้าพานักข่าวไปดูพิธีล้างแอร์ผมว่าไม่ใช่ตกใจเร็วไปหน่อย เหมือนพยายามทำให้เรื่องที่ไม่ถูกให้มันถูก ส่วนที่อ้างว่าเอาพนักงานบัญชีพนักงานกฎหมายหรือฝ่ายคอมพิวเตอร์ไปฝากอีกบริษัทหนึ่ง ผมถามคำเดียวว่าพรรคได้ประโยชน์จากบริษัทนี้หรือไม่ หรือพรรคนำเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองไปจ่ายเป็นค่าจ้างหรือไม่ ถ้าผมเข้าไปตรวจยุ่งเลยนะนายเรืองไกรกล่าว ก่อนหน้านี้พรรคประชาชนได้ออกคำชี้แจงยืนยัน Laser ไอ ดี เป็นกลไกยืนยันตัวตนที่ปลอดภัยและใช้โดยทั่วไป พรรคไม่มีการเก็บหรือใช้ข้อมูล Laser ไอ ดี เพื่อวัตถุประสงค์อื่น ปัจจุบันอยู่ระหว่างการเชื่อมระบบกับกรมการปกครอง หลังต้องขออนุญาตใหม่เมื่อมีการยุบพรรค ก่อนหน้านี้นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนอ้างว่าการเก็บข้อมูลจาก Laser ไอ ดี นั้นพรรคปฏิบัติตามที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยระบุ แต่มีการยืนยันในชั้นต้นจากแหล่งข่าวในกรมการปกครองว่าพรรคประชาชนขออนุญาตจากกรมการปกครองในการตรวจสอบข้อมูล Laser ไอ ดี มาอีกครั้งและยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของกรมการปกครองว่าจะอนุญาตหรือไม่ และมีรายงานว่ากรมการปกครองชี้แจงขั้นต้นว่าการที่พรรคประชาชนอ้างถึงกระบวนการเก็บรหัส Laser ไอ ดี หลังบัตรประชาชนนั้นเป็นไปตามขั้นตอนกรมการปกครองที่ให้พรรคการเมืองเก็บเพื่อยืนยันตัวตนป้องกันไม่ให้นำคนต่างด้าวมาสมัครเป็นสมาชิกโดยการสวมเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักว่า เรื่องนี้พรรคประชาชนทำหนังสือถึงกรมการปกครองเพื่อขอให้ระบบการตรวจสอบรายการบัตรสมาร์ทการ์ดเท่านั้นและเป็นการตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นข้อมูลของบุคคลนั้นๆว่าจริงหรือไม่ ซึ่งขั้นตอนการยืนยันว่าเป็นข้อมูลของพรรคเองกรมการปกครองไม่ได้มีคำสั่งแบบนั้นไปยังพรรคประชาชนให้ปฏิบัติ มีรายงานว่าการที่พรรคประชาชนดำเนินการเก็บข้อมูล Laser ไอ ดี ของผู้สมัครสมาชิกพรรคที่ตอนนี้มีสมาชิกพรรคแล้วกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แสนคนไปแล้ว โดยยังไม่ได้รับอนุญาตจากกรมการปกครองนั้นอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายและยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าพรรคประชาชนไม่ได้นำข้อมูลส่วนบุคคลในบัตรประชาชนของสมาชิกพรรคไปใช้ แม้พรรคประชาชนจะอ้างว่าการดำเนินการดังกล่าวของพรรคเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์และตรวจสอบคุณสมบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย กรณีดังกล่าวแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็ถือว่าพรรคประชาชนกระอักแล้วอย่างน้อยก็ย่อมทำลายความน่าเชื่อถือและความหวาดระแวงของประชาชน โดยเฉพาะพวกที่เคยสมัครสมาชิกพรรคไปก่อนหน้านี้หวั่นเกรงว่าอาจโดนล้วงตับข้อมูลส่วนตัวไปแล้วหรือไม่ ท่ามกลางยุคหลอกลวงแบบนี้เหมือนกับอยู่ในภาวะหลอนเพิ่มขึ้นไปอีก ขณะเดียวกันในส่วนของพรรคก็กลับเข้าสู่ความเสี่ยงในเรื่องทำผิดกฎหมายกลับมาอีกครั้ง นอกเหนือจากนี้จะเรียกว่ากรรมซัดเข้ามาซ้ำเติมอีกก็ได้คือกรณีคนกันเองมาก่อนอย่างนางสาวทิศนาชุนวันหรือแก้วตาอดีตสสกทมพรรคประชาชนออกมาเปิดโปงเรื่องบริษัทสเปกเตอร์ซีระบุว่าทำหน้าที่ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ ให้กับพรรคประชาชน พอสืบไปสืบมาทำท่าจะสาวไปถึงเบื้องหลังว่าอาจจะเชื่อมโยงกับบุคคลสำคัญในพรรคตั้งแต่ระดับนายทุนพรรคมาจนถึงระดับล่างลงมาและยังอาจสาวไปถึงการใช้เงินกองทุนพัฒนาการเมืองมาใช้ผิดประเภทอีกด้วย เพราะทั้งสองเรื่องหากมีการตรวจสอบและปรากฏข้อเท็จจริงว่าทำผิดกฎหมายก็อาจกลับมามีความเสี่ยงถูกร้องยุบพรรคอีกรอบเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้ ทั้งอีกเวลานี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งยังมีการสอบสวนขยายผลดำเนินคดีจากกรณีวันเลือกตั้งที่ แปด กุมภาพันธ์ได้มีการควบคุมตัวกรรมการประจำหน่วยรายหนึ่งของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่หกหมู่ที่สี่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่กระทำผิดด้วยการกาบัตรเลือกตั้งให้ผู้สมัครพรรคประชาชนห้าใบและพรรคอื่นอีกสองใบ ผลการสอบสวนเบื้องต้นยอมรับว่าได้รับค่าจ้างมาลงคะแนนใบละสี่ร้อยบาทซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนขยายผล ตรงนี้น่าพิจารณาว่าใครในพรรคประชาชนที่กปนกากบาทให้หรือใครในพรรคการเมืองไหนจ้างกปนรายนี้ทุจริตหรือไม่ซึ่งกกตกำลังสอบสวนขยายผลหากสอบพบว่าแกนนำพรรคหรือผู้บริหารพรรคใดว่าจ้างกปนรายนี้กระทำการทุจริตอาจถึงขั้นโดนยุบพรรคได้เพราะสอดรับการเคลื่อนไหวของบางพรรคที่ขณะนี้เรียกร้องให้นับคะแนนใหม่และเลือกตั้งใหม่เจ้าหน้าที่รายหนึ่งให้ข้อสังเกต เอาเป็นว่างานนี้สำหรับพรรคประชาชนเวลานี้ถือว่าเข้าขั้นกระอักอีกรอบเพราะนอกเหนือจากแพ้เลือกตั้งอย่างยับเยินแล้วกำลังมีความเสี่ยงที่จะกลับมาถูกยุบพรรคอีกรอบจาก สองสาม กรณีหลักดังกล่าวมา และที่สำคัญเวลานี้อารมณ์ของสังคมก็เริ่มกลับมาตั้งสติและตั้งข้อสังเกตกับการแพ้แล้วผ่านมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้รานี้จากเดิมที่เคยเปิดเกมรุกกลับต้องมาถอยกรูดจนใกล้ติดมุมเข้าไปทุกทีแล้ว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกทุกคน